ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะหมอกำลังจะทำการดีไซน์นะคะในส่วนของการเติมเต็มฟิลเลอร์บริเวณช่วงสะโพกแล้วก็ก้นนะคะเราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าปัญหาของคนไข้เนี่ยจะมีในส่วนของบริเวณช่วง hip dip หรือว่าตัวสะโพกเนี่ยที่ยุบลงไปนะคะทำให้สัดส่วนเนี่ยดูโค้งเว้าแบบไม่สวยงามนะคะการที่เราแก้ไขในส่วนของตัว hip dip หรือว่ายกสะโพกตรงนี้ขึ้นเนี่ยนอกจากจะทำให้รูปทรงบริเวณช่วงบั้นท้ายเราเนี่ยสวยขึ้นแล้วนะคะลักษณะสัดส่วนรอยต่อระหว่างตัวเอวแล้วก็สะโพกของคนไข้เนี่ยก็จะดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราได้ทำการแก้ไขในส่วนของตัว hip dip ไปเรียบร้อยหนึ่งข้างเราจะเห็นชัดเลยนะคะว่าหลังจากที่เราใส่ตัวเติมเต็มเข้าไปเนี่ยลักษณะความโค้งเว้านะคะส่วนสะโพกของคนไข้เนี่ยดูละมุนดูเป็นเส้นเดียวกันมากขึ้นเราจะเปรียบเทียบกันกับอีกข้างหนึ่งนะคะจะเห็นได้ชัดเลยว่าอันนี้เนี่ยในข้างที่เรายังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะสะโพกของคนไข้เนี่ยบุ๋มเข้าไปมากนะคะพอเราเติมเต็มขึ้นมาเนี่ยลักษณะสะโพกเต็มขึ้นนะคะก้นดูยกกระชับมากขึ้นแล้วก็ได้รูปเป็นทรงกลมมากขึ้นเปรียบเทียบกับอีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะจะเห็นลักษณะสะโพกบุ๋มนะคะก้นเนี่ยดูไม่เต็มนะคะทำให้ลักษณะตัวบริเวณตรงช่วงบั้นท้ายหรือว่าตัว buttock เนี่ยไม่ได้เป็นทรงกลมค่ะหลังการแก้ไขเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงรูปทรงบริเวณช่วงบั้นท้ายทันทีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นผลลัพธ์หลังจากที่เราได้ทำการปรับบริเวณช่วง hip dip หรือว่าสะโพกบุ๋มทั้งสองข้างของคนไข้จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่า curve ของบริเวณช่วงสะโพกบุ๋มเนี่ยดีขึ้นนะคะทำให้เอวของคนไข้เนี่ยเสมือนเล็กลงแล้วก็ไม่มีไขมันส่วนเกินบริเวณตรงช่วง love handle บริเวณนี้ด้วยนะคะลักษณะก้นเนี่ยก็ดูยกกระชับขึ้นนะคะพอหลังจากที่ตัวฟิลเลอร์เขาเซ็ตตัวอุ้มน้ำดีขึ้นนะคะคนไข้กลับไปดื่มน้ำเนี่ยก็จะได้ความฟูแล้วก็ความละมุนเพิ่มมากขึ้นด้วยอย่างข้างที่เราเห็นว่าเป็นปัญหาบุ๋มค่อนข้างมากนะคะตอนนี้เนี่ยก็ดูเต็มขึ้นทำให้ลักษณะบริเวณช่วงบั้นท้ายสองข้างของคนไข้เนี่ยดูมีความสมมาตรที่ใกล้เคียงกันมากยิ่งขึ้นค่ะ